สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งาน 1 คันนะครับ 5 ประตูสวยๆครับ Toyota Yaris ปี 2012 เครื่อง 1,500 ตัว E ครับ 159,000 บาทนะครับ ผ่อน 3,600 โดยประมาณ เครดิตดีออกรถ 0 บาทได้เลยครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ สีดำแบบนี้ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ใครที่ชอบสนใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับแถว ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับ คันนี้สภาพโดยรวมพร้อมใช้นะครับ ไมล์ประมาณ 100,000 กิโลเมตรนะครับ รถสวยๆนะครับ ใครที่ชอบกำลังหายาริสนะครับ ได้สีดำนะครับ สภาพสวยแล้วก็ดูใหม่มากๆนะครับ ภายในก็งาม ภายนอกก็งามนะครับ สีสวยสภาพดีมากๆนะครับ นี่เลยครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ Center Lock Airbag ABS นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกกับสมาชิกนะครับ มาดูได้เลยครับ ตัวนี้เป็นโฉม Minor Change ไฟท้ายจะเป็นโดนัทแบบนี้นะครับ ภายในสวยครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ลองชมดูได้ครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ผ่อนก็ชิวๆนะครับ กันแดดฝนเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายอำนวยความสะดวก ที่สำคัญรุ่นนี้ก็ทนใช้ง่ายดูแลสบายอะไรเยอะครับ สวยสภาพนี้นะครับ ไมล์ประมาณ 100,000 กิโลเมตรนะครับ ติดจอ Android มาให้เรียบร้อย กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้าปรับไฟฟ้าครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน มาดูได้ครับ มาลองขับได้นะครับ จะสดจะผ่อนเตรียมตัวนะครับ ผ่อนก็ชิวๆนี่แหละครับใครเครดิตดีก็ออกรถ0 บาทได้ด้วยครับ มาชมดูก่อนนะครับ ทดลองขับได้เลย โทรเจรจาสอบถามนะครับ ก็ขอนำเสนอฝั่งกาญจนาภิเษกดูบ้างนะครับ เน้นสภาพกับราคามาฝากนะครับ ที่สำคัญก็คือ สวยสภาพดี ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบไม่จมน้ำนะครับ ใครที่สนใจถูกใจเข้าใจ มาดูได้มาลองขับได้เลยครับ ยางอะไหล่ไม่เคยแตะพื้นเลยนะไม่เคยรื้อออกมาใช้เลยนะครับรถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ เจ้าของเดิมก็ถือว่าดูแลมาดีสุดๆ รถยังอยู่ในสภาพที่สวยๆนะครับ เอกสารครบภาษีไม่ขาดนะครับ ปีหน้าเลยครับ 68 นู่น มาชมดูได้นะครับ กับรถดีๆ คัดและเช็คมาเรียบร้อย สมาชิกทำหน้าที่พิจารณาตัดสินใจกับความชอบและงบประมาณนะครับ จะสดจะผ่อนก็ลองดูได้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ประหยัดทนใช้ง่ายดูแลสบาย อะไหล่เยอะนี่แหละครับว่าผ่อนเบาๆนะครับ ไม่ต้องผ่อนแรงไม่ต้องซื้อใหม่ หารถสวยๆสภาพดีๆเอาไปใช้งาน